พระพรหม พระพรหม มนุษย์ มนุษย์ เทวดา เทวดา ฤาษี ฤาษี ชีพราหมณ์ ชีพราหมณ์ พระภิกษุสามเณร พระภิกษุสามเณร วันนี้ขอเสนอสื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่เป็นหลักธรรมเพื่อให้เราใช้ชีวิตอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สงบ ร่มเย็น เหมือนดังเช่นพระพรหม การกำเนิดพระพรหมในพระพุทธศาสนา สืบเนื่องมาจากการที่มนุษย์ เทวดา ฤาษี ชีพราหมณ์ พระภิกษุสามเณร พระราชา ผู้มีจิตบริสุทธิ์และมีความเพียรกล้า ศรัทธา ปรารถนาการหลุดพ้นจากกิเลส ความโลภ ความโกรธ และความหลงให้หมดสิ้นไป จึงตั้งใจบำเพ็ญภาวนาวิปัสสนากรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ จนสำเร็จฌานในขั้นต่างๆ ตามอำนาจแห่งฌานขั้นต่างๆที่ได้บรรลุก่อนจะไปพระนิพพานนั้น จะนำตนเมื่อตายไปจากโลกมนุษย์แล้ว ไปเกิดยังเทวโลก และพรหมโลก ครั้งเมื่อไปเกิดยังพรหมโลกแล้ว จะไม่มีความเดือดร้อนใดๆ ไม่ต้องต่อสู้กับโลกภายนอก ไม่ต้องขับถ่าย มีแต่ความสุขสบาย เสวยพรหมสมบัติ วิมานทิพย์ ปราสาททิพย์ กายทิพย์ หูทิพย์ ตาทิพย์ อาหารทิพย์ เป็นเวลานานแสนนานตราบจนกว่าจะสิ้นอายุขัยของพระพรหม ในพรหมโลก สรีระร่างกายของพระพรหมเป็นรูปทิพย์ที่สง่างาม มีสีหน้า แปดกร งดงาม มีรัศมีกายรุ่งโรจน์ประภัสสร เจิดจ้างดงามยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ ดังนั้นพระพุทธเจ้าทรงพระเมตตาให้มนุษย์ได้มีแนวทางทำปฏิบัติ โดยมีพระพรหมเป็นแบบอย่างของผู้ที่ปกครอง และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ประกอบด้วยหลักปฏิบัติสี่ประการดังนี้ ความเมตตาคือ ความรักใคร่ ปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุข มีจิตอันแผ่ไมตรี และคิดทำประโยชน์แก่มนุษย์สัตว์ทั่วหน้า มีความเป็นเพื่อน ความหวังดี ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ไม่หวังร้ายต่อผู้อื่น สำหรับเยาวชน ความเมตตานั้นคือความปรารถนาดี มีทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ความเมตตาต่อตัวเอง คือการทำให้ตัวเองร่าเริงแจ่มใส เป็นมิตรกับผู้อื่น ยิ้มง่าย อัธยาศัยดี มีสมาธิ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง ไม่ทำให้ตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงอันตราย ส่วนความเมตตาต่อผู้อื่น คือ มีจิตคิดดี พูดดี ทำดีกับผู้อื่น รวมถึงสัตว์และสิ่งของในโลก ความกรุณา กรุณา แปลว่า ความสงสาร ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความสงสารปราณีนี้ก็ไม่หวังผลตอบแทนเช่นเดียวกัน สงเคราะห์สรรพสัตว์ที่มีความทุกข์ให้หมดทุกข์ตามกำลังกาย กำลังปัญญา กำลังทรัพย์ สำหรับเยาวชน ความกรุณานั้นคือ ความสงสารเห็นใจเมื่อเห็นผู้อื่นกำลังมีความทุกข์ และปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ เข้าช่วยเหลือตามกำลังและความสามารถ เช่น เราเห็นญาติผู้ใหญ่เดินขึ้นบันไดไม่สะดวก เราก็ช่วยจูงเขาขึ้นบันได หากสิ่งไหนที่เกินกำลังของเรา เช่น พบคนหรือสัตว์บาดเจ็บ เราก็แจ้งผู้ใหญ่ที่ปฐมพยาบาลเป็นช่วยเหลืออีกที มุทิตาหมายถึง ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และเมื่อผู้อื่นได้รับความสำเร็จ มีความสุขความเจริญก้าวหน้า ก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาได้รับ ไม่มีความอิจฉาริษยาในความสำเร็จของเขา เราสามารถแสดงความชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้ ด้วยความเต็มใจ ด้วยการกระทำ หรือคำพูดแสดงความยินดีก็ได้ สำหรับเยาวชน เมื่อเราเห็นเพื่อนเป็นคนเรียนเก่ง เข้าใจคำสอนง่าย เล่นกีฬาเก่ง ได้รับรางวัลหรือเป็นคนหน้าตาดีน่ารัก ใครๆก็รัก เราก็พลอยยินดีไปกับเขา ไม่มีจิตคิดอิจฉาริษยา ให้เราคิดว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดี ที่น่าปฏิบัติตาม เพราะการมีจิตอิจฉาริษยาจะทำให้เรามีสุขภาพจิตไม่ดี นอนไม่หลับ คิดมาก คอยเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นตลอดเวลา ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครอยากคบ ทำอะไรสำเร็จยาก แล้วยังส่งผลให้สุขภาพกายป่วยไปด้วย อุเบกขาแปลว่า ความวางเฉยแบบวางใจเป็นกลางๆ โดยไม่เอนเอียงเข้าข้างเพราะชอบ หรือเกลียด กลัว ไม่ใช่วางเฉยแบบไม่แยแสหรือไม่รู้ไม่ชี้ ทั้งๆที่สามารถช่วยเหลือได้เป็นต้น ผู้มีอุเบกขาเป็นคนหนักแน่น มีสติอยู่เสมอ ไม่ดีใจไม่เสียใจจนเกินเหตุ เป็นคนยุติธรรม รักษาความเป็นกลางไว้ได้มั่นคงไม่เอนเอียงเข้าข้าง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยเหตุผลถูกต้องคลองธรรม และเป็นผู้วางเฉยได้เมื่อไม่อาจประพฤติเมตตา กรุณา หรือมุทิตาได้ สำหรับเยาวชนเมื่อเราได้แสดงความเมตตากรุณามุทิตาต่อใครแล้ว เช่น เมื่อเราเห็นเพื่อนที่รักของเราได้รับความสำเร็จ เราไม่อิจฉาและยินดีกับเขา แต่เมื่อเขามายกตนข่มท่านกับเพื่อนคนอื่น ทำให้เพื่อนคนอื่นเสียใจ เราตักเตือนด้วยความหวังดี แล้วเขาไม่เชื่อเราก็ต้องรู้จักปล่อยวาง น้องๆหนูๆควรรู้ไว้ สุขัง สุปฏิ พุทโธ จะ เยนะ เมตตา สุภาวิตา ผู้เจริญเมตตาดีแล้ว ย่อมหลับและตื่นเป็นสุข คำศัพท์ที่ควรรู้ พระพรหม เทพชั้นสูงกว่าเทวดาทั่วไป มีสี่หน้า พรหมวิหาร หลักปฏิบัติแบบพรหม ฌาน การเพ่งจิตให้มีอารมณ์เดียว พระนิพพาน สภาวะหลุดพ้นจากทุกข์ขั้นสูงสุด